สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการถอดสลักข่าวนะครับวันนี้เราพบกันในคืนวันพุธนะครับสิบสามมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบหก และวันนี้นะครับเป็นวันสำคัญวันหนึ่งที่คนไทยควรจะต้อง รับรู้รับทราบกันไว้นะครับก็คือวันนี้เป็นวันช้างไทยครับซึ่งมติคณะรัฐมนตรีนั้นได้กำหนดให้ทุกๆวันที่สิบสามมีนาคมของทุกปีนะครับให้เป็นวันช้างไทย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อที่จะได้ พร้อมใจกันรำลึกถึง ความสำคัญแล้วก็คุณงามความดีทั้งหลายนะครับของช้างไทยตั้งแต่อดีตบรรพกาลกันมาจนกระทั่งจวบจนปัจจุบัน แล้วก็วันนี้เองก็คงจะมีกิจกรรมที่ มากมายแหละครับเกี่ยวกับวันช้างไทยนะครับวันช้างไทยนี่เราก็เริ่มกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นต้นมานะครับแล้วก็ได้มีการจัดกันทุกๆปีต่อเนื่องกันมานะครับแต่ว่าปีนี้ ก็อาจจะมีประเด็นที่ ท่านผู้ชมคงจะดูให้ความสนใจกันอย่างมากทีเดียวเนื่องจากว่าก็ ก่อนที่จะถึงวันสำคัญซึ่งเป็นวันช้างไทยวันนี้ก็มีข่าวที่น่าเศร้าสลดใจ นะก็มีคนร้ายนะไป ฆ่าแม่ช้างเข้าใจว่าจะคงมีความประสงค์ที่จะนำลูกช้างไปนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็กำลังสืบสวนสอบสวนกัน ว่า ช้างที่ถูกสังหารนะที่แก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนั้น เกิดขึ้นจากสาเหตุอะไรนะครับซึ่งถ้าหากว่าเป็นการฆ่าเพื่อที่จะนำลูกช้างไปเลี้ยงนั้นตรงนี้ก็ต้องเรียกว่า ความปลอดภัยหรือว่าสถานะของช้างไทยแม้ว่าเราจะให้ความสำคัญจนมีวันช้างไทยกันแล้วแต่ว่าก็ยังมีปัญหาที่ น่ากริ่งเกรงกันอยู่พอสมควรนะครับเอาละครับวันนี้เราจะไปสนทนากับท่านรองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับดรธีรพัฒน์ประยูรสิทธิ์ครับก็คงจะถามทั้งในเรื่องของวันนี้วันช้างไทยแล้วก็เรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับจนกระทั่งช้างไทยปัจจุบันน่าห่วงมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับสวัสดีครับท่านรองอธิบดีครับ
สวัสดีท่านไพศาลและท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับ วันนี้นี่กิจกรรมวันช้างไทยเราเรามีทำอะไรกันบ้างครับ
ครับวันนี้ก็มีการพูดถึงเรื่องของการที่เราจะ ให้ความสำคัญกับช้างไทยซึ่งเป็นช้างเอเชียนะครับ
ครับ
ซึ่งช้างไทยในปัจจุบันมีอยู่สองสถานะสถานะแรกก็คือเป็นช้างบ้าน นะครับที่ขึ้นอยู่กับ พระราชบัญญัติพระราชบัญญัติสัตว์พาหนะของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยมีอยู่ประมาณสัก สามพัน ถึง สี่พัน เชือกนะครับ
ครับ
แล้วก็ช้างป่าเราขึ้นอยู่กับพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าของทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีประมาณ สามพัน ตัวนะครับในป่าอนุรักษ์เรา แล้วก็วันนี้เนี่ยนะครับเราก็มีการ ในช่วงนี้เรามีการจัดงานสัปดาห์วันช้างไทยด้วยที่สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ นะครับก็จะมีนิทรรศการมีการแสดงการละเล่นการอภิปรายนะครับ ก็ขอเชิญไปเยี่ยมชมได้แล้วก็เมื่อตอนเที่ยงวันนี้เราก็มีการนำเสนอเรื่องของโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในโครงการคืนช้างสู่ธรรมชาติเป็นภาพยนตร์ ที่ถ่ายโดย ช่างภาพมืออาชีพ ก็ไปฉายที่การประชุมไซเตสนะครับ
ครับ
ซึ่งก็มีภาคีสมาชิก กว่าร้อยคนเนี่ยนะครับร่วมในการ ชมภาพยนตร์นี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ ทุกคนก็ให้ความสำคัญนะครับในเรื่องของช้างนะครับโดยเฉพาะช้างแอฟริกาและก็ช้างไทยแต่คราวนี้ในส่วนของช้างไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่ทางประเทศไทยนี่ก็ให้ความเป็นห่วง
อืม
โดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นพิเศษครับก็มีการพูดกล่าวถึงในการประชุมกล่าวสุนทรพจน์ของวันเปิดงาน
ครับ ครับค่ะภาพรวมของช้างไทยนี่ขณะนี้นี่เข้าใจว่าเราจะมีทั้งช้างป่าแล้วก็ช้างบ้านใช่ไหมครับช้างที่ชาวบ้านเลี้ยงกัน
ครับผม ครับ
อ่าตอนนี้สภาพทั้งสองส่วนนี้เป็นอย่างไรครับ
คือในส่วนของช้างบ้านก่อนนะครับ ช้างบ้านนี่ก็เป็นช้างที่แต่ก่อนเนี่ยเขาใช้ไว้ใช้ ทำไม้นะครับพอเรามีการปิดป่าเมื่อตอนปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ช้างพวกนี้ก็เข้ามาสู่วงการการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับ
ครับ
ตามปางช้างต่างๆประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ แห่งทั่วประเทศเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งช้างพวกนี้ก็จะช่วย ชาวบ้านที่เป็นเจ้าของพาเดินป่าให้นักท่องเที่ยวเดินนั่งเที่ยวชมธรรมชาตินะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง ช้างบางส่วนนะครับที่ไม่ได้เข้าสู่ปางช้างหรือวงการท่องเที่ยวเนี่ย ก็จะมีการไปใช้งานในเรื่องของการทำพิธีบวชพิธีอะไรต่างๆแล้วก็นอกจากนั้นบางส่วนก็มีคนบางกลุ่มก็นำช้างมาขอทานหรือเดินเร่ร่อนนะครับอันนี้ซึ่งอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่
อืม อ่าที่เรียกว่าช้างเร่ร่อนเนี่ยนะฮะ
มีการพยายามการแก้ไขปัญหากันอยู่นะครับในหลายส่วน
ครับ
สำหรับช้างป่าเนี่ยนะครับ
อ่า
ซึ่งมีอยู่ในพื้นที่อนุรักษ์อยู่หกสิบเอ็ดแห่งทั่วประเทศเนี่ยนะครับ ปัจจุบันพื้นที่ที่ช้างอาศัยอยู่นี้ก็มีประชาชนเนี่ยเข้าไปขยายพื้นที่บุกรุกบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็มีปัญหาเรื่องของการบุกรุกพื้นที่ป่าที่ช้างอาศัยอยู่ แล้วก็มีปัญหาเรื่องของการมาล่าช้างนะครับเพื่อที่จะเอางา นะครับสำหรับตัวผู้รวมทั้งอาจจะมีการล่าเพื่อเอาลูกไปขายนะครับ
อืมอืม
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะคงไม่ไม่เยอะนะครับเพราะตอนนี้เจ้าหน้าที่เราก็พยายามเข้มงวดก็สำหรับแก่งกระจานที่เกิดปัญหาขึ้นเนี่ย ในรอบประมาณ สี่ห้า ปีนี้มีช้างล้มนะครับไปห้า ห้าตัวนะครับช้างป่า
อืมอืม
ก็ตัวหนึ่งก็อาจจะล้มเพราะว่า ไป เดินชนกับรั้วไฟฟ้าที่ทางชาวบ้านทำใช้ไฟเกินกำลังผลิตนะครับเกินกำลังเกิน
ครับ
แรงเกินไป นะฮะ แล้วก็อีกสี่นี่ก็ถูกล่านะครับก็ปีละตัวนะฮะเมื่อเทียบกับ
อืม
จำนวนช้างที่มีอยู่นะครับก็
ครับ
ตายไปปีละตัวล้มไปปีละตัว
ครับ ฮะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางราชการไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ทางเราเนี่ยพยายามแก้ไขอยู่แต่เนื่องจากว่า บางพื้นที่นี่มันมีเรื่องของการ ล่าจากคนบางกลุ่มที่ไม่สนใจในเรื่องของเรื่องของการอนุรักษ์เลยนะครับล่าตามใบสั่งอย่างเดียวนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งตรงนี้เราก็พยายามบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นนะครับก็จริงๆที่แก่งกระจานก็จับได้นะครับเมื่อเมื่อล่าสุดเนี่ยนะครับ ก็จับได้สองคนนะครับที่เข้าไปล่าสัตว์แต่เขาก็พยายามปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นคนเข้าไปล่า
อ๋อที่ว่าฆ่าที่ว่าล้มแม่ช้างเนี่ยนะฮะ อ๋อฮะ อ๋อที่ว่ากรณีล้มแม่ช้างเนี่ยนะครับ
ใช่ใช่เราจับได้สองคนนะครับแต่เป็นพื้นพื้นที่ด้านในที่ที่เขาเดินผ่านเข้าไป
โอ้ อืม
นะครับเราก็พยายามเชื่อมโยงอยู่ตอนนี้ตำรวจพยายามสอบสวนอยู่ครับ
ครับฮะแนวโน้มของกรณีช้างป่าก็ดีคือช้างป่าเนี่ยเท่าที่ทราบก็จะมีเรื่องที่ช้างต้องตกเป็นเหยื่อถูกล่านะฮะ
ครับ
แต่ว่าปริมาณคงไม่มากนัก
ครับ
แต่เกิดขึ้นครั้งใดเนี่ยก็สะเทือนใจนะครับ
ครับเพราะช้างตัวใหญ่สะเทือนใจ
แล้วก็ยังมีกรณีที่
ครับ
ช้างอาจจะไปลุกพื้นที่ ทำกินของชาวบ้านแล้วก็อาจจะมีการ
อันนี้ก็อีกปัญหาหนึ่งครับที่กำลังเกิดขึ้นและคิดว่าคงจะเป็นปัญหาที่น่าจะเกิดขึ้นกับพวกเราในอนาคตนะครับสำหรับชุมชนที่อยู่รอบผืนป่า เพราะว่า ช้างถูกจำกัดในเรื่องของพื้นที่หากินเขาเคยเดินไปเดินมา ได้มาแต่ก่อนเป็นพื้นที่กว้างขวางนะครับ แล้วก็พืชอาหารที่มีบางครั้งบางช่วงฤดูกาลนี้อาจจะน้อยเพราะ ฤดูแล้งนะครับมีไฟไหม้บ้างอะไรบ้างเขาก็ออกมาหากินด้านนอก ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางกรมอุทยานก็ได้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพยายามแก้ไขปัญหาโดยอันที่หนึ่งเนี่ยนะครับเรามีการทุกพื้นที่ที่มี ปัญหาเรื่องช้างที่มีผลกระทบหรือความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างเนี่ย เราจะมีการจัดตั้งทีม เคลื่อนที่เร็วนะครับในการผลักดันช้างให้กลับคืนเข้าป่านะครับถ้าเกิดเราพบช้างที่ไหน
ครับ ครับ
ออกมาข้างนอกพื้นที่
ฮะ
อันที่สองเราก็จะมี การ ฟื้นฟูแหล่งน้ำแหล่งอาหารด้านในป่านะครับเพื่อที่จะให้ช้างพวกนี้นะครับไม่ต้องออกมา ฝ่าฟันอันตรายด้านนอกนะครับ มีการทำแหล่งโป่งเทียมทำน้ำให้มีให้ใช้ได้ตลอดทั้งปีนะครับก็ทำในหลายพื้นที่แล้ว อันที่สามคือบางทีบางส่วนเนี่ยนะครับช้างก็อาจจะดื้อหน่อยนะครับไม่เชื่อนะครับก็จะใช้วิธีการทำรั้วไฟฟ้าซึ่งรั้วไฟฟ้านี้เอาให้ช้างแค่กระตุกไม่ไม่ตายนะครับไม่ใช่ไฟฟ้าแบบที่ชาวบ้านใช้นะครับ
อืมอืม
แล้วก็บางทีบางส่วนแล้วก็มีการขุดคูกั้น ลึกหน่อยประมาณสักสองสามเมตรเพื่อช้างนี่กลัวไม่กลัวไม่กล้าลงนะครับไม่กล้าลงไป เวลาเดินข้ามนะครับก็จะติดอยู่ฝั่งเราไม่ข้ามไปฝั่งชาวบ้าน
ครับ ครับ
และอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญเนี่ยถ้าเผื่อช้าง เป็น ช้างที่ดื้อนะครับเราก็จะอาจจะมีการเคลื่อนย้ายช้างจากพื้นที่ตรงนั้นไปยังพื้นที่อื่น
อืม
ที่ไม่มีปัญหานะครับนี่คือมาตรการที่เราเตรียมการไว้
ครับ ครับ
แต่อย่างไรก็ตามนะครับเราก็เกรงว่า ประชาชนจะเป็นเดือดเป็นแค้นนะครับที่ทรัพย์สินของตัวเองพืชไร่ของตัวเองถูกรบกวนถูกทำลาย ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านปรีชาเร่งสมบูรณ์สุขเนี่ยก็ได้เป็นประธานจัดตั้งกองทุนพืชอาหารช้างป่าแห่งประเทศไทยขึ้น นะครับ ซึ่งกองทุนนี้ก็จะ นำเงิน จ่ายเป็นค่าชดเชยให้กับชาวบ้านที่
อืม
ได้รับการรบกวนตามราคาจริงของพืชไร่ที่เขาเสียเสียไป
ครับ ครับ
นะครับเพื่อให้เขาชาวบ้านเนี่ยลดการ
ครับ
ความโกรธลงนะครับตอนนี้
อืมอืม
ก็มีเงินทุนอยู่ประมาณ สาม จุดหก ล้านบาทแต่ใช้ไปแล้วประมาณแปดแสน แล้วกำลังรออีกประมาณหนึ่งร้อยสิบสี่รายอีกหกแสนบาทที่กำลังจะเตรียมมอบให้นะครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้ถ้าเผื่อท่านที่จะช่วยช้างนะครับก็บริจาคได้ที่ ผ่านทางธนาคารกรุงไทยนะครับตอนนี้นะครับ
อืมครับฮะ อย่างไรก็ตามครับปัญหาของช้างไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นช้างบ้านหรือช้างป่าก็ตามเนี่ย
ครับ
สิ่งที่ท่านรองอธิบดีคิดว่าเป็นปัญหาที่จะต้องแก้ไขกันนอกจากที่ได้ดำเนินการกันแล้วเนี่ยเป็นปัญหาเรื่องอะไรครับ
เอ่อตอนนี้อีกปัญหาหนึ่งเนี่ยนะครับก็มีคน
ความความรักในช้างหรือ
หลายส่วนนะครับรวมทั้ง เอ็น จี โอ จากต่างประเทศด้วยก็มีการพูดถึงเรื่องของ การที่เรามีการทำผลิตภัณฑ์จากงาช้างนะครับ
อืม
ซึ่งไปนำเอา เขากล่าวหาว่ามีนำเอางาช้างแอฟริกาเข้ามาปลอมปน นะครับทางเราก็ได้มีการ ประสานงานนะครับกับทางกระทรวงพาณิชย์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จับปรับปรุงระบบการทำทะเบียนของงาช้างนะครับ มีการทำบัญชี ร้านค้าที่ทำประกอบกิจการตรงนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เอางาช้างจากต่างประเทศเข้ามาสวมปลอมปน
ครับ
นะครับแล้วมีการตรวจ ดี เอ็น เอ ด้วยถ้าเผื่อร้านไหนไม่เชื่อนะครับก็จะมีการ ให้กระทรวงพาณิชย์นะครับช่วยในการปรับแล้วก็อาจจะถ้าเผื่อมีการปลอมปนสินค้านะครับก็จะถึงปรับแล้วก็จำคุกด้วยนะครับอันนี้ก็
อืม
ก็เราอยู่ในระหว่างการดำเนินการซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่ทางภาคีสมาชิกไซเตสที่กำลังมีการประชุมอยู่ทุกวันนี้พูดถึง และประเทศไทยก็มีการนำเสนอเรื่องการปรับปรุงการมีมาตรการตรงนี้ไปซึ่งที่ประชุมก็ได้รับการยอมรับนะครับว่าประเทศไทยก็ดำเนินการ ตรงนี้เป็นรูปธรรมนะครับ
ครับ
ก็เพียงแต่ให้เรากำหนดช่วงเวลาให้ แล้วเสร็จให้ชัดเจนขึ้นเท่านั้นเอง
ครับ น่าตั้งคำถามไหมครับว่าเราเองเป็นเป็นชาติที่มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์ทั้งในทางประวัติศาสตร์อะไรต่างๆมากมายกับช้างนะฮะแต่ว่าก็ดูจะมีเหตุทั้งที่ถูกกล่าวหาทั้งที่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
ไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากปัจจัยเรื่องอะไรครับ
คือคงต้องบอกว่าเรื่องของการค้าและล่าสัตว์ป่าที่ผิดกฎหมายที่รวมถึงช้างเนี่ยนะครับเป็นบางส่วนนะครับเป็นอาชญากรรมข้ามชาตินะครับบางส่วนก็เป็นอาชญากรรมที่ไปเกี่ยวโยงกับเรื่องของ การก่อการร้ายเรื่องของยาเสพติดเรื่องของอาวุธสงครามนะครับเพราะว่ามูลค่าของสัตว์ป่ามูลค่าของผลิตผลสัตว์ป่าที่ผิดกฎหมายเหล่านี้เนี่ยมูลค่ามันสูงคล้ายๆกับเฮโรอีนคล้ายๆกับยาบ้านะครับ
อืม
ลงทุนต่ำแต่ได้เงินตอบแทนสูงนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังมีคนเสี่ยงและก็ไม่สนใจในเรื่องของ เรื่องของการลงโทษนะครับ
อืม
ซึ่งขนาดไอ้ยาบ้าเห็นไหมครับประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิตก็ยังมีการแอบส่งกันทุกวันนะครับในเรื่องของสัตว์ก็เช่นเดียวกันก็ยังมีกลุ่ม นะครับที่เขาไม่ได้สนใจเรื่องนี้แต่เราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ในส่วนของภาครัฐที่ต้องดำเนินการบังคับใช้กฎหมายแล้วก็จัดการกับกลุ่มเหล่านี้นะครับ
ครับฮะ
แล้วก็ต้องมาทำความเข้าใจให้ชาวบ้าน ชุมชนนะครับให้ร่วมมือกันดูแลเรื่องของสัตว์ป่าแล้วก็ ป่าไม้นะครับที่เป็นที่อยู่อาศัยของเขาด้วยครับ
ครับระดับของปัญหาเนี่ยดูจะดีขึ้นหรือว่ามีแนวโน้มที่อาจจะยิ่งแย่ลงครับ
คือคือตอนนี้ ทุกคนเนี่ยเริ่มเข้าใจมากขึ้นนะครับกับเรื่องของปัญหาของช้างไม่ว่าจะช้างถูกล่าหรือมีการรบกวนระหว่างชุมชนกับ ช้างที่เกิดขึ้นนะครับในอนาคตเนี่ยทุกคนคงจะต้องอยู่แบบกลมกลืนกับธรรมชาติก็คือ พื้นที่ไหนที่อยู่ติดกับชายป่าก็คงจะต้อง ยอมรับว่าจะต้องมีความขัดแย้งกับ พวกสัตว์ป่าบ้างบางชนิดนะครับ
อืม
แล้วก็เรื่องของ ในส่วนของการลักลอบค้าสัตว์ป่าหรือช้างที่ผิดกฎหมายนี้นะครับเป็นสิ่งที่ทางเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยก็คงจะไม่ไม่ละความพยายามนะครับก็พยายามที่จะดำเนินการเพิ่มประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่องในการป้องกันนะครับ
ครับ
แต่เนื่องจากพื้นที่มันกว้างขวางนะครับแล้วก็ช้างนี่ก็เดินไปหากินโดยที่ไม่ไม่บางครั้งเนี่ยไม่ไม่มีจุดหมายที่แน่นอนนะครับก็เลยทำให้การดูแลอาจจะ
อ่า
ไม่ค่อยครอบคลุมนะครับแต่ตอนนี้เราก็ต้องขอความร่วมมือจากภาคประชาชนนะครับ พบเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการกระทำผิดหรือว่า เรื่องของช้างที่ออกมานอกพื้นที่ที่ไหนก็ขอให้แจ้งหนึ่งสามหกสองของทางตำรวจเราก็จะมีการดำเนินการตามที่ท่านได้รับแจ้งมาครับ
อ่าเป็นสายด่วนนะครับท่านรองอธิบดีครับ
ครับเป็นสายด่วนครับเป็นสายด่วน
หนึ่งสามหกสองนะครับ
หนึ่งสามหกสองนะฮะ
ครับเอาละครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณครับท่านดรธีรพัฒน์ครับ
ครับ ครับ ยินดีครับ
สวัสดีนะครับ
ครับผม
ท่านรองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชดรธีรพัฒน์ประยูรสิทธิ์นะครับ มีกรณีศึกษาที่น่าสนใจนะครับมีแนวชายป่า ซึ่งช้างป่านะครับก็ไม่มีอาหารในป่าก็ต้องมารุกในที่ทำกินนะเป็น แปลงที่เกษตรกรปลูกพืชผักต่างๆนะก็เสียหายชาวบ้านก็ดูจะขัดแย้ง ก็ต้องล้อมรั้วไฟฟ้าหรือบางทีก็ต้องใช้อาวุธมาไล่ยิงช้างป่ากันนะครับ ก็ทางราชการก็พยายามไปปลูกหญ้านะแต่ปัญหาขณะนี้ที่เกิดขึ้นก็คือก็มีพี่น้องชาวบ้านซึ่งเลี้ยงแพะ ก็นำฝูงแพะไปกินหญ้านะฮะช้างก็ไม่มากินเพราะว่ามีสัตว์อื่นกินอยู่แล้วก็เป็นปัญหาที่ไม่รู้จะแก้กันยังไงนะฮะต้องหาแนวทางว่าจะหาอาหารเลี้ยงช้างอย่างไรกันต่อไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีความละเอียดอ่อนครับเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์ซึ่งวันนี้เราก็ยกย่องให้เป็นวันช้างไทยกัน เดี๋ยวจะไปพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ามาดูประเด็นเรื่องของเงินบาทกันสักนิดหนึ่งดูจะแข็งค่าเป็นประวัติการทีเดียวนะครับเกิดอะไรขึ้นสักครู่กลับมาครับ
สนับสนุนโดย ปตท กระทรวงสาธารณสุข สามสิบ บาทยุคใหม่เพิ่มคุณภาพ และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม.